ชัดเจนแล้วคือเพื่อไทยก็มีมติของกรรมการบริหารพรรคแล้วว่าไม่สามารถที่จะเดินร่วมกันกับพลังประชารัฐได้แต่เมื่อวานนี้ครับมันมีสมาชิกของพลังประชารัฐเองเขาก็ออกมาตั้งข้อสังเกตแล้วก็ส่งคำถามไปถึงเพื่อไทยว่าเขาทำอะไรผิดทำไมถึงไม่ให้เขาไปเป็นพรรคร่วมรัฐบาลในการฟอร์มครม.ครั้งนี้ด้วยนะครับ
คือจริงๆแล้วเราอยู่ในระบอบพรรคการเมืองนะครับเราอยู่ด้วยกันมาเนี่ย
ครับ
ประมาณปีกว่าๆเนี่ย ก็จริงๆแล้วไม่ได้มีอะไรที่ ติดข้องหมองใจกันนะครับก็ปฏิบัติหน้าที่มาด้วยดีตลอด
ครับ อืม
แต่ว่า สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ย ระหว่างทางที่ผ่านมาเนี่ยอย่างที่ผมได้สัมภาษณ์ไปครับ
อืม
ครับ
ว่าเรามอนิเตอร์อยู่ตลอดเวลาว่า มีความเคลื่อนไหว อะไรต่างๆของหัวหน้าพรรคซึ่งสสในพรรคเพื่อไทย เมื่อวันที่ประชุมพรรคเนี่ย ก็แสดงความวิตกกังวลแล้วก็ไม่ค่อยพอใจออกมา
อืม
นะครับนั่นคือที่มาของการที่ กรรมการบริหารพรรคต้องเรียกประชุมด่วนแล้วก็ ต้องมีมติออกมาครับเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยการทำงานของเรา ก็จะเป็นแบบเดิมๆครับ
ครับ
ทำงานด้วยกันไปแต่ว่าก็มีคนที่อยู่ฝั่งเดียวกันคอยแทงข้างหลังกันอย่างเงี้ยมันไม่โอเคครับ
ครับครับคุณสรวงศ์ครับหลายๆคนมองว่าเอ๊ะมันแปลกๆไหมคือมติของเพื่อไทยคือไม่เอาพลังประชารัฐแต่สุดท้ายเนี่ยก็มีคนที่ยังได้ชื่อว่าเป็นคนของพลังประชารัฐเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐเนี่ยไปเป็นครม.ในเพื่อไทยอยู่
คือจริงๆแล้วมันไม่ได้ มีอะไรที่
ครับ
มาเป็นข้อ กำหนดนะครับว่าใครสสท่านใด จะมาอยู่ฝั่งรัฐบาลหรืออยู่ฝั่งฝ่ายค้านมันไม่มีข้อกำหนดใดๆทั้งสิ้นนะครับ
อืม ครับ
มีแต่ ข้อบังคับพรรคของพรรคนั้นๆนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมก็เรียนให้ทราบแล้วว่าถ้าสมมุติว่าการกระทำต่างๆของสสในสภา
ครับ
อืม
แล้วมันไปผิดข้อบังคับของพรรคนั้นเนี่ยเขาก็อาจจะมีการจัดการในพรรคเขาได้ครับ
อืม อืมอืมอืม
ครับ
มันไม่ได้ มีอะไรที่เป็น สิ่งที่กำหนด การทำงานในสภาครับผม
ครับ
ครับ
คุณสรวงศ์เมื่อสักครู่พูดว่าถ้าทำงานกันไปแบบเดิมเนี่ยมันก็ ทำงานไปต้องระวังหลังไปมันก็ไม่โอเคกำลังหมายถึงเรื่องอะไรครับผมขออนุญาตหยิบมา2เรื่องที่คนสนใจกันก็คือความขัดแย้งในอดีตระหว่างคุณทักษิณกับพลเอกประวิตรและเรื่องที่40 สว ยื่นร้องเรียนจนคุณเศรษฐาต้องพ้นจากตำแหน่งเกี่ยวไหมครับที่ว่าโดนแทงข้างหลัง
คือความขัดแย้งในอดีตเนี่ย คือผมก็พอทราบบ้างนะครับเพราะยังพออยู่ในการเมืองทันอยู่
ครับ
อืม
นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจจริงๆนะครับว่ามันเป็นประเด็นหรือเปล่าแต่ความไม่พอใจเนี่ยคือมาจากสสนะครับไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคุณทักษิณ
ครับ
อืม
นะครับมาจากสสในพรรคเพื่อไทยเองซึ่งวันที่มีประชุมเนี่ยพอเราเปิดเวทีให้พูดกันเนี่ย ก็มุ่งไปประเด็นเดียว นะครับก็คือความไม่พอใจความไม่สบายใจในการ กระทำของ พรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันเอง
อืม
นะครับซึ่งผมมั่นใจครับว่า ไม่ต้องพูดออกมา ก็รู้ครับว่า40 สวใครอยู่เบื้องหลัง
อืม
แล้วการกระทำต่างๆที่ออกมาเนี่ย มัน มาโหวตนายกก็ไม่เคยมาโหวตเลยนะครับจะบอกว่าติดภารกิจก็มันมีอะไรสำคัญกว่าโหวตผู้นำประเทศนะครับ
ครับ
ผมถามหน่อย
อืม ครับ
มีเรื่องอื่นไหมครับนอกจาก 2เรื่องนี้
นะครับแล้วก็ งบประมาณก็ไม่เคยมาโหวต
อ่า
อืม
ครับ
แล้วคือถามว่าสิ่งสองสิ่งที่ผมพูดถึงเนี่ย มีความสำคัญไหมมีความสำคัญครับ
ครับ
อืม
นะครับแต่ว่าก็
ทีนี้ถ้าเกิด ครับเขา
ครับผม
ถ้าเขาบอกว่าทั้งพรรคเนี่ยมี40สส
อืม
มาโหวต39และขาดบิ๊กป้อมไปแค่คนเดียวเอง ไอ้แค่คนเดียวนี้เนี่ยพรรคเพื่อไทยให้น้ำหนักกันยังไงครับ เพราะมันก็ขาดแค่คนเดียวจริงๆแล้วก็ดูจะไม่ได้ส่งผลต่อคณิตศาสตร์ในสภาเลย
คือมันไม่ใช่แค่สิ่งที่พวกเราเห็นกันในสภาอย่างเดียวนะฮะ
ครับ
ครับ
ผมมั่นใจว่าพี่ๆสื่อมวลชนก็เห็นว่า ความขัดแย้งในพรรคเขาเองเนี่ยมันก็มีอยู่แล้ว
อืม
ครับ
นะครับก็ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมสสในพรรคถึงปล่อยให้คนนอกเข้ามา ทำจนพรรคพังหมดอ่ะพูดง่ายๆ
อืมอืม
นะครับเมื่อวานผมก็ให้สัมภาษณ์ต่อกับจากท่านนั้นแหละนะครับคือเวลาพูดอะไรพูดให้มันอยู่บนหลักความจริง
ครับ ครับ
นะครับไม่ใช่ไป ปั่นซะจนแบบ <laughs> คือมันเป็นสิ่งที่
อืม
สมการที่มันไม่มีทางเป็นไปได้แต่คุณก็ไปหลอกหัวหน้าคุณน่ะ
ครับ
ครับ
จนหัวหน้าคุณมีความหวังขึ้นมาพูดง่าย
อืม
ครับ
ๆนะครับแต่คือสิ่งต่างๆที่ทำออกมาเนี่ย
อืม
ผมกราบเรียนตรงนี้ครับว่ามันไม่ใช่ เกมการเมืองหรอก
ครับ
เพราะถ้าเกมการเมืองเขาต้องทำให้มัน เป็นอะไรที่ ประนีประนอมอย่างกว่านี้นะครับ
ครับ
ครับ
อยู่ร่วมรัฐบาลด้วยกัน นะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันควรจะไปในแนวทางเดียวกัน
อา ครับ อืม
นะครับไม่ใช่ว่าพอถึงเวลาก็
อืม
ก็เราก็รู้กันอยู่ครับผมไม่ได้อยากจะไปพูดเพราะมันเป็นสิ่งที่ผ่านแล้วเนาะ
ครับ
ครับครับ
แล้วก็ ณตอนนี้เรามีรัฐบาลใหม่แล้วแล้ว ความสบายใจของสสพรรคเพื่อไทยก็ออกมาเป็นมติแบบที่พวกท่านเห็นครับ
ครับครับคุณสรวงศ์ครับในพรรคเพื่อไทยก่อนที่จะมีมติหรือหลังมีมติแบบนี้รวมไปถึงตัวของคุณสรวงศ์เองเนี่ยเป็นห่วงไหมครับว่าหลังจากนี้พอเรามีมติไปแบบนี้เนี่ยมันจะเกิดเกมเอาคืนกันทางการเมืองหลังจากนั้นนะครับ
ครับ
ก็ที่ผมพูดเนี่ยครับว่าถึงแม้ว่าจะร่วมรัฐบาลด้วยกันอยู่ไอ้เกมพวกนี้มันก็ยังเดินอยู่ดี
อืม ครับ
อ๋อครับ
อืม
เข้าใจไหมฮะคือเราเดินเราร่วมรัฐบาลกันเนี่ย
ครับ
อืม
แต่ไอ้เกมพวกนี้มันก็ยังเดินอยู่ข้างหลังอยู่ดี
ครับ
พร้อมเสมอที่จะ จัดการพวกเดียวกันเองเนี่ยผมก็
อืม
อันนี้คือสิ่งที่พวกเราไม่สบายใจในพรรคนะครับมีการพูดกันในพรรคอย่างนี้แหละ
ครับ
ครับ
อ่า
เพราะว่าถ้าอยู่กับไม่อยู่มีค่าเท่ากันครับ
อืม
ครับ
เพราะว่าถึงอยู่คุณก็แทงข้างหลังพวกเราอยู่ดี
อ่า ครับ
ไม่ได้มีประโยชน์อะไรที่อย่างนั้นเพราะฉะนั้นสสในพรรคก็เลยมีความเห็นแบบนี้ครับ
ครับทีนี้พอเรา ผลักพลังประชารัฐออกไปจากการร่วมรัฐบาลแล้วก็ดึงประชาธิปัตย์เข้ามาเสียบเนี่ยมีการพูดถึงว่ามันจะเป็นการที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยกลืนเลือดตัวเองหรือเปล่ากับการที่ไปดึงประชาธิปัตย์เข้ามาร่วมรัฐบาลนะครับ
ผมว่า ทั้งตัวพรรคเองนะครับทั้งสองพรรคทั้งเพื่อไทยทั้งประชาธิปัตย์
ครับ
แล้วก็ผู้สนับสนุน
อืม
ของพรรคเองเนี่ย
อืม
ผมว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ย ก็คือเลือดด้วยกันทั้งคู่ครับเพราะพูดตรงๆว่าเราขัดแย้งกันมานาน
ครับ
อ่า
นะครับจริงๆแล้วคือเลือดด้วยกันทั้งคู่นะครับ
ครับ
ถามว่าเราลืมอดีตไหมเราไม่ลืมอดีต
ครับ
ครับ
นะครับแต่ว่าปัจจุบันมันต้องเดินหน้าต่อ
อืม
เพื่ออนาคตที่ดีเนี่ยผมมองว่าถ้าในยุคของการบริหารจัดการของ หัวหน้าพรรคกรรมการบริหารพรรค
ครับ
ที่เป็นชุดใหม่ขึ้นมาเนี่ย
ครับ
ถ้าเราสามารถสงบศึกกันได้
อืม
ถ้าเราสามารถพูดคุยแล้วก็ทำความเข้าใจกันได้แล้วลองมาทำงานร่วมกันดูซิ
ครับ
ว่ามันจะเป็นยังไง นะครับผมมองว่ามันมีแต่ผลดีกับประเทศครับที่
อืม ครับ
คู่ขัดแย้งโดยตรงนะครับ
อืม
ครับ
ผมใช้คำว่าคู่ขัดแย้งโดยตรงนะ
ครับ
มีโอกาสที่จะกลับมาลองทำงานร่วมกันดูว่า
อ่า
ประเทศจะเป็นอย่างไร
ครับ
นะครับผมมองว่ามันเป็นสิ่งที่ดีด้วยซ้ำครับ
อ่า
เรามองอีกแง่มุมหนึ่งครับผม
ครับแน่มุมหนึ่งอาจจะเป็นสิ่งที่ดีคู่ขัดแย้งเนี่ยมาจับมือร่วมงานกันทางการเมืองได้แต่ก็ต้องยอมรับว่าในส่วนของผู้ให้การสนับสนุนบางฝ่ายบางคนเนี่ยก็อาจจะไม่พอใจคุณสรวงศ์วัดดูแล้วเนี่ยได้คุ้มเสียไหมครับ
อืม
คือ ผมว่าได้คุ้มเสียครับ
อืม
คือเท่าที่ผมดูนะ
ครับ
เอาตรงๆนะครับผู้ที่สูญเสียไปใน การชุมนุมต่างๆเนี่ยพวกเราไม่เคยลืมแน่นอน
อืม
นะครับเพราะว่าเราสู้ด้วยกันมาเนี่ยผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ก็ ร่วมอยู่ในม็อบด้วย
อืม
นะครับแต่คืออย่างนี้ครับเราสู้กันมาเนี่ยผมถามว่ามีอะไรดีขึ้นบ้างไหม
ครับ
ที่ผ่านมามันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นนะพอสู้กันไปสู้กันมาก็
ครับ อืม
ปฏิวัติสู้กันไปสู้กันมาก็ปฏิวัติ
อืม อืม
นะครับประเทศมันไม่ได้เดินหน้าเลย
ครับ
นะครับทีนี้เนี่ยพอถึงเวลาที่ออกมาแล้วเนี่ยออกมาในการที่จะมาร่วมมือกันทำงานเนี่ย
ครับ
ผมมองว่ายังไงมันก็ผลดีมากกว่าผลเสียครับ
อ่ะ
ครับ
แล้วขอให้ผลงานมันเป็นเครื่องพิสูจน์
ครับ
ครับ
จะดีกว่าที่จะเอาคำพูดมาพูดว่าเดี๋ยวมันจะสวยงามอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นผมว่ารอดูผลงานดีกว่าครับ
ครับ
ครับ
แล้วครับช่วงนี้คุยกับคุณสรวงศ์เท่านี้นะครับขอบพระคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมครับขอบพระคุณครับครับ
ครับ ครับ